ล้มแล้วครับล้มแล้วล้มแล้ว เราก็เปียจ้าตามซ้ำนะฮะจังหวะนี้เรียบร้อยนะหนึ่งคิว จังหวะนี้เบียจ้าเนี่ยค่อยๆคลานนะครับเพื่อ cover ให้เพื่อนนะฮะ
สามตัวเลยเนี่ย
แต่โอ้โหคู่ต่อสู้นะครับยิงกันแบบนี้นะครับไม่เกรงใจกันเลยนะ
This way to the play zone.
โอ้โหเรามาดู
This way to the play zone.
ที่เราเล่นดีกว่านะครับ คนนี้โอนะ
This way to the play zone.
เฮ้ยซัดไปแล้ว ครับโอ้โห
Excellent work.
เพิ่งเห็นนะครับ
Excellent work.
โอ้สุดยอดจริงนะ
Awesome. Awesome.
สเต็ปนี้มีการเตรียมระเบิดนะครับแล้วยัดระเบิดเข้าไปก่อนเลยนะครับ
Awesome. Awesome.
เอาแล้วครับอยู่ด้านข้างนะฮะ
เจ็บ เลย
Enemies ahead. Enemies ahead.
Awesome.
จังหวะนี้ยังไงครับ
Awesome.
อือหือ เพื่อนโอ้โหสุดยอดนะครับผมแม่เรียบร้อยนะ
เดี๋ยว